เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงไหนนะ อุ้ย ใหญ่มาก ดูทุกคนดู ทุกคนดูค่ะ นี่ โอ้โห ตอนนี้เราก็จะมาทำสูตรไล่แมลงนะคะ ที่ได้ดูมาจาก YouTube นะคะ มันก็จะมีส่วนผสมของกาแฟน้ำนะคะ ซันไล ซันไลใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนี้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาแกะนี้เลยนะคะ แกะกาแฟค่ะ อันนี้น่าจะมีที่แกะอยู่ แกะกาแฟเลย แล้วก็เทลงไปในน้ำเลยนะคะ อืม เทลงไปเลย ก็ใช้ อันนี้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้น่าจะไล่แมลงได้ดีนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ตี ค่อยๆตีนะคะ ต่อไปใส่เกลือค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ยแล้วก็ผสมผสมผสมไปนะคะ ต่อไปก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็ กาแฟมันก็จะเป็นก้อนนิดนึงค่ะ นี่พอละลายละลายเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อืมนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ขวดใส่ฟอกกี้นะคะ แล้วก็เอาไปฉีด ต้นไม้ที่มันแบบมีเพลี้ยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเอาไปฉีดได้หมดเลย ไล่มดไล่เพลี้ยนะคะ ที่ดูสูตรมานะ โอเค นี่เลย มันก็หมุน พร้อมเนาะ ลองไล่ดูนะคะ มันก็ออกนะแค่นี้ หรือว่ามันตายไปแล้ว มันเริ่มโตแล้วค่ะ อืม ตรงนี้เต็มเลย มันจากตรงนี้ ใช่ไหม ยังดิ้นตัวเหนียวตัวเหนียวอยู่เลย อืม ค่ะวันนี้เราก็จะพามาดู แตงกวานะคะ แตงกวากำลังออกลูกเลยค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็พอเก็บกินได้แล้วนะ เดี๋ยวจะพามาดูลูกเริ่มโตแล้วนะคะเนี่ย อืม อะไรสีส้ม จะดูแตงกวาเหรอ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปกินแล้วค่ะ กินกับน้ำพริก อร่อยนะคะ ลูกเล็กๆก็กำลังเยอะเลยค่ะ กำลังออกกันเยอะเลย นี่ โน้นด้วย ออกเยอะค่ะ เรื่อยๆนะคะ ไม่กี่วันก็ได้กินแล้วค่ะ อันนี้นะอิทก็ตัดแต่งกิ่ง ใบมันนะคะ ให้มันดูสะอาด ลูกเล็กๆเต็มเลย ไปดูกัน ตรงนู้นก็มี ออกเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็พอกินเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บไปด้วยนะคะ เก็บไปเลย อืม อันนี้ก็เก็บ บาดนิ้วนิดนึง นี่ค่ะ นี่ อันนี้ลูกใหญ่เลยนะคะ เก็บเลย อืม ออกลูกเยอะมาก นี่ค่ะ ลูกใหญ่ แต่ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ วางไว้ก่อน อืม เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารัก สีเกลือนะคะ อีกลูกนึงมันเล็ก เดี๋ยวต้องถามนี้ก่อนว่าจะเก็บได้ไหม อืม ออกดอกเยอะมาก ฝั่งนี้แบบ ดอกเยอะนะคะ ดู นี่ มีลูกด้วย นู่นด้วยค่ะ โห เพลี้ยมาเต็มเลยค่ะ กัดกินลูกเล็กโอ้โห กินเยอะเลย ดูค่ะ ต้องแก้แล้วต้องฉีดยาละ ฉีดยาในที่นี้คือเป็นยา ที่เราดูมาจาก YouTube นะคะ เป็นสูตร ที่ไม่เป็นพิษต่อร่างกายเรา ก็จะมีพวก กาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกาแฟใส่เกลือใส่สไลด์น้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ผสมกันเอามาฉีด ไล่มดไล่แมลง จาก ช่อง ไอช่องอะไรสักอย่างที่เขาชอบแบบ ให้วิธีการทำไล่มดไล่แมลงอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ แม่จอยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เราต้องไปเปิดดูอีกทีหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราไปเอา ฟอกกี้ ที่เรา วางไว้ตรงนู้นมาฉีดดีกว่า โอเคไปเลย เรามาฉีดกันเลย ฉีดไว้นะคะ ป้องกันไว้ ดีกว่ามันขึ้นเยอะ เราแก้ไม่ได้เนาะ เนี่ย ตามลูกอย่างเงี้ยมันขึ้นเต็มเลย ฉีดไว้เยอะๆ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่เป็นพิษอยู่แล้ว เป็นสูตรที่ทำง่ายๆค่ะ ไล่มดไล่เพลี้ย แต่เราก็ต้องมาลุ้นนะว่ามันจะหายไหม มันจะตายไหม นี่ตรงดอกเนี้ยค่ะ เนี่ย เอ้ย ไหน นี่ค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ฉีดเลยนะคะ ฉีดเลย ฉีดไว้ หอมกลิ่นกาแฟมากค่ะ เยอะเลย ฉีดไว้นะคะ ฉีดไว้ อัปเดต ยาที่เราพ่นไปนะคะ คือมันโดนฝนนะคะทุกคน แล้วเพลี้ยมันไม่หายนะคะ เพลี้ยมันไม่ไปเนาะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ นิดนึง มันหายไม่หมด จริงๆยานั้นมันต้องพ่นประมาณคือ วันเว้นวันประมาณนี้ค่ะ เพลี้ยมันก็เลย ยังไม่หาย ยังไม่ตายดีนะคะ อืม อันนั้นต้นถั่วฝักยาว เพลี้ยมันก็ยังอยู่นะคะ แต่มันก็ยังดีที่แบบบางลูกออกมาลูกสวย อันนั้นก็มี แตงกวา แตงกวาก็ออกลูกค่ะ เรามาเก็บแตงกวากันด้วยดีกว่า เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงไหนนะ อุ้ย ใหญ่มาก ดูทุกคนดู ทุกคนดูค่ะ นี่ โอ้โห แอบอยู่ข้างล่าง ใหญ่จริง ใหญ่จริงอะไรจริง เอาไปกิน กินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ กินกับแก้มเป็นอะไรนะ ลูกชิ้นอะ กินกับลูกชิ้นก็อร่อย อืม อยู่ข้างล่าง อันนี้กำลังดีค่ะทุกคน กำลังดีอร่อย กรอบมากค่ะ อืม เขาทยอยออกลูกกันเนาะ ออกทีละลูกสองลูก โอ้โห ดูข้างล่างค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็กำลังดีเลย เราต้องดูล่างๆด้วยเนาะ ลูกที่อยู่แบบลูกที่ใหญ่ๆอยู่ข้างล่างหมดเลย ตรงนี้จะเป็นแตงร้านนะคะ ออกลูกเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่น่าจะเป็นแตงร้าน พอเก็บได้แล้วนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจจะเก็บได้ยัง เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง อืม น่าจะเก็บไปเลยแหละ นะสีเทาเนาะ เก็บไปเลยค่ะ นี่ มันแก่ มันก็แก่แล้วแหละ มันไม่ต้องใหญ่มากหรอก อันนี้ยังเล็กอยู่เลย อันนี้ลูกใหญ่อยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวให้น้าอิดเอาไปขายนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ ฝนตกปรอยๆนิดนึงนะคะวันนี้ ตรงนี้ทำไมมันเหี่ยวๆ โดนฝนหรือเปล่า น้ำเยอะ อืม ตรงนู้นก็สุก เก็บไว้ค่ะ อันนี้น่าจะเก็บได้เลยแหละ เก็บไปเลยดีกว่า กินเองบ้าง เอาไปตำส้ม อ่า ตำแตงอะค่ะ เอาไปตำแตงก็ได้นะ น่าจะอร่อยอยู่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบวบงูค่ะ ตรงนี้ หน้าสวนตรงนี้นะคะ นี่ ข้างบนลูกใหญ่ ลูกใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ กำลังออกเยอะเลยค่ะ นี่ก็ใหญ่อยู่นะ ให้ให้น้ามาดูว่าเก็บได้หรือยัง เก็บขายได้เรื่อยๆเลยค่ะ อืม ดูฝั่งนี้นะคะ แตงร้านหมดหรือยังนะ น่าจะหมดแล้วแหละ ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่ เก็บไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม เสียดายลูกนี้ เพราะมัน มันเหี่ยวอ่ะ เก็บทิ้งแล้วกัน ดูลูกนี้ เหมือนจะไปไม่รอดเลยค่ะ เก็บไปกินดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเขาแก่ทิ้ง นี่ โอ้โห อยู่บนพื้น เหมือนเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เราก็เก็บไปเลยดีกว่า น่าจะหมดแล้วยัง น่าจะหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วเนาะ ข้างล่างมีอีกไหมเนี่ย หมดแล้วแหละเราว่า ไปดูฝั่งโน้นอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้เอาไปดีไหมเนี่ย เนี่ย มันเหมือนยังเล็กอยู่เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไว้ก่อนเนาะ ยังไม่ต้องเก็บให้น้องเขาโตอีกที บวบก็ออกลูกนะคะเนี่ย โอ้ย ออกเยอะมาก เนี่ยค่ะ เก็บไปหลายล็อตแล้วก็ยังมีอยู่นะคะ นาเพิ่งเก็บไปเมื่อเช้า ทุกคนได้ยินเสียงฝนตกไหมคะ ฝนตกพรำพรำ ดูบวบงู ยาวมากค่ะทุกคน โอ้ยฝนตก จะเปียกกล้องไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราจะมาดูค่ะฝั่งนี้ พอดีวันนั้นน้ำท่วมนะ ไม่ใช่น้ำท่วม คือฝนตกหนักอะค่ะ ที่พายุโนอึลเข้าอะค่ะ แล้วทีเนี้ย ต้นแตงกวามันก็เลยเหี่ยว มันก็เลยเฉาอะค่ะ ตายเยอะเลย เนี่ย โซนเนี้ย นายอีเขาก็เลยถอนทิ้งไปเลย โอ้ยเริ่มตกหนักแล้ว อืม ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ฝนตกจ้า